สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับ โหวันนี้ ให้ดูสภาพฝนกำลังจะตกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะฮะร้านยาน่าจะปิดนะครับพี่อุ้ยเขาไปไหนไม่รู้ไปห้องน้ำ ก็จะมีร้านขายยาด้วยนะครับอยู่ข้างๆร้านเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็น ความวุ่นวายตอน ช่วงหัวค่ำนะครับฝนก็จะตกนะครับเพื่อนๆดูสิครับ ตรงนี้เขาเป็นร้านหมูนะครับ เขาก็จะขายดีขายดีนะครับ ดูครับฝนจะตกนะครับพาเพื่อนๆมาดูฝนนะครับฝนจะตก ดูครับโอ้โหเมฆฝนนะครับแถวนี้ฝนตกบ่อยมากครับ ฝนตกดีมากเลยครับสมชื่อ ซอยวัดนครชื่นชุ่มนะครับเพื่อนๆดูเมฆฝนเลยครับโอ้โหดูดูดูนู่นนู่นมาแล้วครับมาแล้วครับฝนมาแล้วครับ พอตกเย็นทีไรนะครับฝนตกทุกทีเลยนะครับเพื่อนๆไม่รู้เป็นอะไร ฝนตกหนักทุกทีเลยครับพอเย็นๆนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศทั่วไปนะครับ ให้เพื่อนๆดูเนาะนะฮะ ร้านก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ตกเย็นทีไรฝนตกทุกทีนะครับเพื่อนๆ โอ้ยดูดิครับ เพื่อนๆดูบรรยากาศ ของ ซอยวัดนครชื่นชุ่มนะครับเพื่อนๆครับ ดูดิครับฝนตกฝนตกฝนจะตกแล้วครับเพื่อนๆครับ โอ้ดูดิครับฝนมาแล้วครับ ตกแน่นอนครับถ้าอย่างเงี้ย อ๋อเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูในร้านดีกว่านะครับ ฝนตกฝนตก ช่วงเย็นๆก็จะเงียบนิดนึงนะครับตอนเย็นๆจะคึกคักหน่อยนะครับเพราะว่าคนเขาก็จะ ทำงานเสร็จเขาก็จะแบบ ซื้อข้าวซื้อของกลับบ้านกันนะครับ <coughs> แต่ช่วงนี้พอดีว่าวันนี้ฝนตกนะครับก็จะเงียบลงไปอีกนะครับเพื่อนๆฝนตกตอนเย็นๆหัวค่ำเนี่ยฮะแถวนี้มัน ฝนตกบ่อยจริงๆอะครับสมชื่อซอยวัดนครชื่นชุ่มนะครับเพื่อนๆ <sighs> โอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ดูคลิปครับสวัสดีครับ